สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเรื่องที่จะต้องมาแจ้งให้เพื่อนๆคุณผู้ชม และ <coughs> แฟนๆฟังนะครับว่าผมกับอิงเรา เลิกกันแล้ว ผม ไม่ชอบที่จะต้องมาทำคลิป พูดอะไรแบบนี้ไม่ถนัดเลย แต่ เราเป็นคนสาธารณะมีการทำคอนเทนต์กับแฟนให้ คุณผู้ชมดู ผมเลยคิดว่ามัน จำเป็นและสำคัญที่ต้องมาทำคลิปชี้แจงเพื่ออัปเดตชีวิตและ จะได้เคลียร์ครับ และบางทีเวลาที่อิงลงรูป แซ่บๆเผ็ดๆเพื่อนๆหรือคุณผู้ชม ที่ follow IG อยู่ก็อาจจะไม่รู้ว่าเลิกกันแล้วก็อาจจะไปเม้นว่าแบบฟ้องกายหงิดนะหรือว่าแท็กผมอะไรอย่างนี้ก็ <laughs> ไม่ได้แล้วนะครับ จริงๆผม ไม่ใช่แค่ไม่อยากทำคลิปพูดแต่ ไม่อยากพูดเลย ไม่ใช่ ไม่อยากพูดกับแฟนๆที่ติดตามแต่ ไม่อยากพูดกับใครเลย ตั้งแต่เลิกกัน ยังไม่มีใครรู้ครับมีแม่ผมรู้แค่คนเดียวแกจับ สังเกตจาก ท่าทีของผมได้ แกก็เลยรู้ เพื่อนๆผมก็ ไม่ได้บอก ก็น่าจะรู้พร้อมกับ คุณผู้ชมครับส่วนนายเหยาอาจจะรู้ก่อนแป๊บหนึ่งเพราะมันตัดคลิปนี้เพื่อนๆผมที่เข้ามาดู มึง อย่าคิดว่าการที่กู ไม่ได้ไประบายหรือว่าปรึกษากับพวกมึงคือ กูไม่ได้มองพวกมึงเป็นที่พึ่งทางใจ เวลากูไม่ร้อยไม่ใช่นะกูแค่ ถนัดที่จะ จัดการความรู้สึกด้วย ตัวเอง โอเคเข้าเรื่องกันครับทุกคนผมกับอิงเราปรึกษากันว่าเราจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้ก็ได้ข้อสรุปตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้และก่อนที่จะอัพคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะส่งให้อิงดูว่าโอเคไหมกับสิ่งที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้ถ้าไม่โอเคก็ ไม่อัพคลิปวิดีโอนี้ครับ โอเคเราเลิกกันได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ระหว่างที่เราคบกัน ไม่เคยมีเรื่องของ มือที่3เราเลิกกันด้วยดี ไม่เคยมีเรื่อง แชทคุยกับ คนอื่นในเชิงชู้สาวชู้หนุ่ม ไม่มีไม่ได้เบื่อกันแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า รักของเรามัน จืดจาง แล้วเลิกทำไม ปัจจัยหลักเลย คือ เวลาครับ จริงๆในเรื่องของการทำงาน เราต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน เข้าใจเลยครับ แต่เวลาที่มีให้กันมันอาจจะ <coughs> น้อย น้อยจนเกินพอที่จะ เติมเต็มพวกเราได้ ผมทำงาน ค่อนข้างหนัก เรียกได้ว่าตลอดเวลาที่ ลืมตาตื่นเลย ส่วนทางอิง มีภาระหน้าที่มีกิจการของครอบครัวที่ต้อง ดูแลต่อรับช่วงต่อ เวลาในการทำงานของอิงก็จะ fix ก็คือตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น ใช่ครับ บางวันอิงเพิ่งตื่น ผมเพิ่งนอน อิงเพิ่งเลิกงาน เพิ่งถึงบ้าน ผม เพิ่งตื่นและทำงานทันที ไม่ใช่แค่เจอกันน้อย แต่แค่เวลาคุยกันมันก็น้อยน้อยมากครับ แต่เราเข้าใจกันและกันและพยายามปรับตัวเข้าหาอีกฝ่ายตลอดเวลา อย่างตัวผม ปรับเวลานอนบ่อยมาก ไม่ต่ำกว่า 10 ครั้ง และ ปรับสำเร็จทุกครั้ง แต่เต็มที่ก็สำเร็จได้ประมาณครึ่งเดือน และสุดท้ายมันก็พังอยู่ดี เพราะ บางงานมันต้องลากยาวยันเช้า ยันเที่ยง แล้วผมก็ พยายามทำงานล่วงหน้าตลอด เวลามีงานของลูกค้าเนี่ยผมก็จะแบบ เสร็จตั้งแต่ก่อนกำหนดส่ง เพื่อที่จะได้ใช้วันหยุดสุดสัปดาห์กับอิง ส่วนทางอิงเนี่ยก็ พยายามเหมือนกัน อิงจะมีวันหยุดแค่เสาร์กับอาทิตย์ ซึ่งแทบทุกอาทิตย์อิงก็จะมาหาผมแทบตลอดแทบทุกสัปดาห์เลย แต่จริงๆแล้วผมอาจจะมี ทีมงานที่คอยขับรถมารับมาส่งคนในครอบครัวคอยซื้อของให้ ผมก็จะมีตรงนี้ให้อิงแบบไม่ต้องขับมาเองจะได้ไม่เหนื่อย แต่ อิงจะไม่ค่อยใช้ อิงชอบขับมาเองมากกว่า สบายใจกว่า <coughs> โอเค กูรู้แล้วทำไมกูถึงไม่ค่อยชอบพูด
2,000 years later.
กลับมาที่งานของผมอาจจะมีคนคิดว่า เฮ้ย แค่มานั่งเล่นเกมให้ดูอย่างเดียว มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องบอกว่าบริษัทของผมไม่มีครีเอทีฟทุกคอนเทนต์ในช่องพันกว่าคลิปผมคิดเองไปแล้ว 99.9% ก็จะมีประมาณ 10 คลิปที่มีทีมงานช่วยคิดให้ แล้วบางคอนเทนต์ของเราค่อนข้างเล่นใหญ่ บางคลิปไม่ได้ใช้ระยะเวลาถ่ายนานเพียงแค่อย่างเดียว แต่จะต้องมีเวลาเตรียมตัวในการถ่ายที่ค่อนข้างนาน เช่น คอนเทนต์อันดับหนึ่ง ยิ่งเป็นเกมที่อันดับหนึ่งใน rank อันนี้ก็คือยิ่งใช้เวลานาน เพราะเราต้องไปกด rank เพื่อไต่ rank หลายสิบเกม บางเกมอาจจะไต่ rank ไม่กี่สิบตา แต่บางเกมก็ต้องไต่ rank เป็นร้อยๆตาเลยกว่าจะขึ้น top หนึ่งเพื่อมาทำคอนเทนต์ act art เวลาทำงานกับลูกค้าแม้ผมจะมีผู้จัดการที่คอยคุยกับลูกค้าให้ แต่เวลาที่ต้องส่งคอนเทนต์เขียน storyline ส่งให้ลูกค้าก็จะต้องเป็นผมเพราะว่าบริษัทเราไม่มีครีเอทีฟซึ่งไอ้ตำแหน่งครีเอทีฟเนี่ยผมก็พยายามเปิดรับหลายทีแล้ว แต่ก็ มันค่อนข้างยากที่จะเจอคนที่ ถูกใจคนที่มาสมัครกับผม บางคนเขาก็แค่เอาไอเดียของต่างชาติมาส่งให้กับเรา ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ create ทุกวันนี้บริษัทก็เลยยังไม่มีครีเอทีฟสักที ผมก็เหมือนเป็นครีเอทีฟของบริษัท ผมไม่สามารถ work life balance ได้ ผมรู้ตั้งแต่แรกที่ผมมาทำ YouTube ตั้งแต่แรกที่เป็นนักแข่งเลยด้วยซ้ำว่าไอ้งานตรงเนี้ยที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันยากมากๆที่จะทำให้มั่นคงได้ ผมเลยมีกฎเหล็กในการทำงานตรงนี้ของตัวเองว่าวันใดถ้าผมเข้าสู่ขาลงหรือวันใดที่ผมล้ม ผมจะต้องไม่มีความรู้สึก รู้งี้ในตอนที่กูมีโอกาสกูน่าจะตั้งใจทำมากกว่านี้ รู้งี้กูน่าจะขยันกว่านี้ ด้วย mindset ในการทำงานตอนนี้ของผมทำให้ผมรู้ว่าผมไม่สามารถดูแลใครให้ดีในตอนนี้ได้ รวมถึงการดูแลตัวเองด้วย จริงๆการพูดแบบนี้มันก็เหมือนขุดหลุมฝังตัวเองอยู่นะ แต่ ก็ไม่เป็นไร เพราะไงเราก็ไม่ได้คิดจะมีใครเร็วๆนี้อยู่แล้ว ส่วนไอ้เรื่องการดูแลตัวเองที่ไม่ค่อยได้เนี่ย ผมก็หมายถึงพวกสุขภาพร่างกาย ถ้าชัดหน่อยก็ร่างกาย <coughs> เนี่ยฮะ ฮึบ อันนี้คือเบ่งเต็มที่แล้ว ขี้จะหลุดแล้ว กล้ามผม เหลือแค่เนี้ย ถ้าคนที่ดูคลิปผมหลายๆคลิป หรือว่าติดตาม IG ผมและเห็นใน IG Story เนี่ย จะเห็นว่าผมพยายามที่จะกลับมาออกกำลังกายหลายครั้งมากๆ แต่ล้มเหลวตลอด ด้วยเวลาในการทำงานที่มันจะโคตรพ่อโคตรแม่ flexible ยืดหยุ่นแบบยืดหยุ่นสุดๆ เลยไม่สามารถทำให้ออกกำลังกายต่อเนื่องได้เลย ทั้งๆที่เมื่อก่อนผมต้องทำงานเซเว่นแต่ก็สามารถออกกำลังกายต่อเนื่องได้ หลายปี ก็นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่ได้ไปต่อกันในวันนี้ครับ เพื่อที่เราสองคนจะได้โฟกัสตัวเองได้มากขึ้น แม้ว่าเราจะคบกันมาค่อนข้างนาน 4 ปี ความคิดหลายอย่างเราคล้ายกันเลยทำให้เวลาพูดคุยกันสนุก ผมชอบคุณพ่อคุณแม่ของอิง แม่ผมก็ชอบอิง ถึงแม้จะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว ผมก็จะคอย support อิงอยู่ห่างๆ ตุลุปู เพื่อนๆก็สามารถไปให้กำลังใจกดติดตามไว้ที่ IG ของอิง อิงนนซีใน Instagram ครับ คลิปในวันนี้อาจจะไม่กี่นาที แต่ผมใช้ระยะเวลาในการถ่ายนานมากนะครับทุกคนเป็นชั่วโมงเลย เพราะผมพูดพูดหยุดหยุดพูดพูดหยุดหยุดพูดพูดหยุดหยุด พอเริ่มรู้สึก ดาวเริ่มดาวขึ้นมาเราก็จะหยุดพูดแล้วก็ดึงดึงดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาเสร็จก็กลับมาพูดต่อ ก็วนไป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 เรื่อยๆจน ถึงตอนเนี้ย บางทีก็ ออกไปนั่งห้องรับแขก ดูการ์ตูนปรับอารมณ์ แล้วก็กลับมาพูดต่อ เพราะการที่พูดคนเดียวเนี่ยมันง่ายที่จะ ดึงอารมณ์ตัวเอง ดึงตัวเองกลับมา ถ้ามาพูดกับอิงสองคนน่าจะพากันดึงลง เลยมาพูดคนเดียวดีกว่า โชคดีนะครับที่ วันที่เลิกกันผมทำคลิปไว้แล้ว 6 คลิปเลยพอมีเวลาที่จะทำใจไม่งั้นอาจจะมีเอฟเฟกต์ต่อการทำงานบ้าง ตอนนี้ก็เหลือ 3 คลิปก็คิดว่าน่าจะเป็น เวลาที่เพียงพอที่จะทำให้ ตัวผมเองอยู่ใน สภาพที่จะพร้อมทำงานได้ใกล้เคียง 100% มากที่สุด แต่ผมไม่ได้ขยันเพื่อที่จะมารับมือกับเหตุการณ์นี้นะเว้ย ก็ไว้รับมือกับเวลาที่แบบมีเหตุฉุกเฉินจนผมไม่สามารถทำงานต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นผมล้มป่วยกลางคันจนต้องนอน โรงพยาบาลช่องกายหงิดก็จะต้องลงคลิปต่อไปตามตารางครับ สุดท้ายนี้ยังไงเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป ผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่รับชม ไม่สิ <laughs> รับฟังเรื่องของผมในวันนี้ ขอบคุณครับ